안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง lisa จาก Blackpink กันนะครับกับลุคใหม่ของ lisa ที่ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ celine ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town มากๆเลย แล้วก็พูดถึงเนี่ยติดต่อกันมาหลายวันมากๆแล้วนะครับสำหรับ lisa จาก Blackpink ที่เดินทางจากเกาหลีนั้นไปถึงปารีสเพื่อไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของทาง celine ซึ่งก็ถือว่าแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับกับการร่วมงานครั้งนี้ของ lisa ซึ่ง lisa เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของไอดอล k-pop นะครับที่เข้าร่วมงานครั้งนี้ และก็มีไอดอลฝั่งชายนะครับอย่าง v bts เนี่ยได้เข้าร่วมงานนี้เช่นกัน แล้วก็นักแสดงชื่อดังอย่าง park bo-gum นะครับทั้ง สาม คนนี้เนี่ยถูกพูดถึงผ่านสื่อต่างๆ มากมายติดต่อกันมาหลายวันแล้ว และ lisa นั้นก็เป็นหนึ่งในคนนั้นนะครับที่ถูกพูดถึงกันอย่างยาวนาน และในตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยก็ติดเทรนด์ชื่อ lisa มาหลายวันมากๆแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยแฟนๆตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าอยากเห็นลุคใหม่ของ lisa ในงาน celine จากที่ก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับที่ lisa เคยเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ celine แล้วก็มีลุคปังๆลุคจึ้งๆเนี่ยให้แฟนๆได้เห็นกันแล้วก็หวีดกันหนักมากๆ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงมีคนพูดถึงลุคนั้นของ lisa อยู่นะครับและในสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้เอง lisa ก็มาด้วยลุคใหม่ของงานนี้นะครับเป็นลุค all black ที่สวยเก๋มากๆเลย ดูมีความเป็นซุปตาร์นะครับถึงแม้ว่าชุดเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยจะไม่ได้ดูอลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความเรียบง่าย มันก็ทำให้ lisa นั้นเนี่ยดูเท่ดูโก้แล้วก็ดู cool มากๆเลยนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบ lisa ในลุคนี้กันมากๆเพราะว่าเสื้อผ้าต่างๆนั้นเนี่ยมันตัดกับผมสีบลอนด์ของ lisa ได้ดีเลยทีเดียว ผมสีบลอนด์สว่างนะครับตัดกับเสื้อสีดำคอเต่า แต่ว่าก็มีการปักเลื่อมระยิบระยับเล่นแสงได้ดีมากๆเลยนะครับพร้อมกับรองเท้าส้นสูงสีดำนะครับที่เป็นรองเท้าส้นสูงส้นเข็มนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็น lisa เนี่ยใส่ในการขึ้น stage หรือว่าขึ้นรายการเพลงเท่าไหร่แต่ว่าในครั้งนี้นั้น lisa เลือกใส่เข้ามานะครับในงานแฟชั่นโชว์ของ celine พร้อมกับสะพายกระเป๋าของ celine นะครับทุกอย่างเนี่ยดูดีมากๆเลยพอมาบวกกับเมคอัพของ lisa ที่คัดตานะครับเป็นแบบ smoky eye เป็นการแต่งหน้าที่สายฝอมากๆเลย แล้วก็เข้ากันได้ดีกับลุคของ lisa ในงานครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าทันทีที่ลงมาจากโรงแรมขึ้นรถมานะครับแฟนๆเนี่ยก็ฮือฮาแล้วก็ตะลึงในความสวยของ lisa กันมากๆเลย หลายๆคนนะครับรอคอยดูลุคของ lisa ในงานครั้งนี้และในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว ออกมาชื่นชม lisa กันนะครับจนไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เนี่ยระเบิดกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใน Twitter Facebook Instagram รวมไปถึงใน YouTube นะครับเวลามีสื่อไหนเนี่ยลงรูปลงคลิปวิดีโอลงข่าวต่างๆเกี่ยวกับ lisa ทุกคนก็จะมาคอมเมนต์ชื่นชมลุคนี้ของ lisa กันอยู่เสมอ รวมไปถึงในคลิปนี้เองนะครับถ้าหากใครเนี่ยชื่นชอบลุคของ lisa ในงาน Celine แฟชั่นโชว์ของปีนี้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็มาชื่นชมลุคใหม่ของ lisa กันที่สวยปังมากๆกับลุคเท่ๆ cool ๆแบบนี้นะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของ lisa แบบสั้น เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนั้นเนี่ยได้ติดตามกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่านั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามลิซ่ากับการไปร่วมงาน celine ครั้งนี้นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกและลิซ่านั้นเนี่ยเธอจะสร้างเรื่องราวอะไรใหม่ๆให้กับประวัติศาสตร์ของ Blackpink กันอีกนะครับก็มาติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้OMK K-pop ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Lisa Blackpink กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง